ผ่านไป 2 ข้อแล้วนะครับสำหรับการสอบที่นักเรียนได้สอบผ่านไปแล้ว ทีนี้ข้อที่3เนี่ยโจทย์ ถามว่า คนงานนะฮะยกกล่อง 10 กิโลกรัมแสดงว่าให้มวลมาแล้วฮะ m คือ 10 กิโลกรัมนั่นเอง เขาบอกว่ายกกล่องจากพื้นโต๊ะนะครับพื้นโต๊ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราสร้างภาพขึ้นมาก่อนก็แล้วกันเนาะอันนี้เป็นโต๊ะนะฮะโต๊ะ ทีนี้กล่องเป็นกล่องดำแล้วกันฮะไม่ได้อยู่ในเครื่องบินนะแต่ว่าขอเป็นกล่องดำก็แล้วกันนะ ยกกล่องตัวนี้นะครับใส่ภาพใส่สีเป็นกล่องดำให้เรียบร้อยนะครับ อยู่บนพื้นโต๊ะนะฮะก็คือ1อะไรฮะ1เมตรนั่นเองนะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับกล่องใบนี้ โจทย์บอกว่า คนงานคนนี้ยกขึ้นไปวางบนชั้นที่สูงจากพื้นห้องละพื้นห้องอยู่ไหนล่ะ ก็เป็นพื้นห้องข้างล่างสุดนี่คือพื้นห้อง ซึ่งสูงไปเนี่ย2เมตร จากพื้นห้องแสดงว่าตำแหน่งของกล่องดำตัวนี้ก็จะถูกวางไว้ที่ สูงจากเดิมไปอีก 1 เมตร ก็ขึ้นไปอีก 1 เมตรนั่นเองใช่ไหมครับก็คือยกไปอีก 1 เมตร ก็จะไปอยู่ตรงนี้ละ นะ อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ตอนนี้ก็วัดจากพื้นได้ 2 เมตร ยังไงต่อครับ โจทย์ถามว่าจงหาพลังงานศักย์พลังงานศักย์ต้องไปหาจานหนูไหมครับไม่ต้องนะครับอันนั้นเป็นหนูกันภัยนะไปหาศักย์อย่างอื่นไปนะครับส่วนนี้เราพูดถึงอะไรพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ EP นั่นเองนะซึ่ง EP บอกว่ามันหาจากการเอามวลคูณด้วย gravity ของโลกแล้วก็คูณด้วยความสูง h ทีนี้วิเคราะห์กันนิดนึงนะครับมวล m 10 กิโลกรัมอ่านได้แล้ว g ค่า gravity ก็ 10 นั่นเองนะส่วน h โจทย์ถามว่าพลังงานศักย์ใบนี้เมื่อเทียบกับพื้นห้องเอาละพื้นห้องอยู่ไหนพื้นห้องอยู่ตรงนี้เพราะตำแหน่งของกล่องอยู่ตรงนี้แสดงว่าระยะความสูง h ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ โอเค ในการยกเนี่ยแสดงว่าต้องออกแรงใช่ไหมครับแรงที่ดึงขึ้นไปก็ต้องเป็นแรง F ซึ่ง F ตัวนี้เนี่ย ไปสัมพันธ์กับใครฮะ mg เพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะหาพลังงานศักย์ได้แล้วเมื่อแทนค่า m โจทย์ให้มาคือ 10 g ก็ 9.8 แต่ครูขอเป็น 10 ก็แล้วกันนะครับและก็คูณ h ก็คือ 2 แทนค่าลงไปเพราะฉะนั้นเราบอกว่าพลังงาน จลน์ก็คือ 200 จูลโทษทีพลังงานศักย์นะ200 จูลเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับโจทย์ข้อที่ 3 ครับ